อูยูและบิงซูจะพามาชมร้านอาหารประจำทริปหัวหินครั้งนี้กันค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านชาวมงตั้งอยู่ในโรงแรมเดอะเพรีหัวหินที่เด็กๆมาพักนั่นเอง เดี๋ยวตามเข้ามาดูข้างในร้านกันเลยค่ะ บอกเลยว่าอูยูและบิงซูชอบมากสำหรับบรรยากาศในร้านก็คืออบอุ่นน่ารักแบบสุดๆ เขาจะมีโซนเคาน์เตอร์บาร์เก๋ๆแบบนี้ด้วยนะคะ ร้านเขาจะเป็นโทนขาวครีมที่ตกแต่งไปด้วยโคมไฟสีสันสดใสค่ะ ที่สำคัญเลยคือร้านเขากว้างมาก เด็กๆ ก็คือสนุกสนานกันสุดๆเลยค่ะ ซึ่งครั้งนี้มาพักกันที่นี่ก็เลยได้ทานอาหารที่ร้านนี้ไปหลายครั้งทั้ง breakfast และ dinner เลยค่ะ โต๊ะประจำของอูยูและบิงซูก็คือตรงนี้เลย มากี่ครั้งก็นั่งตรงนี้ค่ะสำหรับเมนูอาหารที่นี่เขาก็มีเยอะมาก เขาจัดเต็มทั้งอาหารทะเล อาหารไทย ขนมหวานและไอศครีมค่ะ ช่วงดินเนอร์ก็คือได้ชิมเมนูตามนี้เลย อย่างเมนูท้องถิ่นประจำหัวหินอย่างหอยเสียบมะละกอก็คือชอบมาก เพิ่งเคยลองชิมเป็นครั้งแรกเลยค่ะสำหรับเมนูไอศครีมอย่างชาวมงซันเดย์ก็คือประทับใจมาก เขาเสิร์ฟพร้อมท็อปปิ้งสไตล์ไทยอร่อยมากๆค่ะสำหรับช่วงเช้าทางร้านเขาจะจัดเป็นโซน breakfast ให้กับแขกที่มาพักที่โรงแรมแบบนี้ค่ะรายอาหารก็คือจัด